เอาละครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมนาย CJ อยู่กับเจ้าตัว ริกขุดการ์ดจอนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์ก็เดี๋ยวมาสรุป เรื่องของตัวรายได้การ์ดจอนะครับ ก็ วันนี้ช่วงนี้ราคา BTC ร่วงนะครับร่วงเยอะมาก ก็มีหลายท่านนะครับที่กำลังหันเข้ามาลงทุนในเรื่องของ การขุดการ์ดจอนะครับ ก็เห็น inbox มาถามผมหลายหลายคนนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า การ์ดส่วนใหญ่ที่ผมเลือกใช้เนี่ยมันจะเป็นเจ้าพวก4จิกนะครับ เป็นพวกการ์ดรุ่นต่ำๆหน่อย ก็คนทุนต่ำเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าเข้าถึงได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะมีตัว8จิกเหมือนกันนะครับ มี2ใบ ก็เดี๋ยวไปดูตัวรายได้แล้วกันนะครับ ก็ เจ้าตัว ETC นะครับ การ์ด4จิกผมจะสรุปเป็นอย่างนี้นะครับ การ์ด4จิกอ่ะผมจะขุดเหรียญ ETC ส่วน การ์ด8จิกผมจะขุด ETH นะครับ ก็ อันนี้คือแดชบอร์ดสรุปของเจ้าเหรียญ ETC นะครับ รายได้ตอนนี้ก็อยู่ที่เท่านี้นะครับ 5.19 ดอลลาร์ต่อวันนะครับ ก็คูณ 33 นะครับ ตอนนี้รายได้ตกวันหนึ่งประมาณ 170 บาท อ่ะ ทีนี้ตัว nicehash อันนี้ผมเอาไปขุดเจ้าตัว ETH นะครับ อันนี้เป็นการ์ด8จิก การ์ด8จิกนะครับ ก็ได้วันละ 100 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ผมจะทำสรุปอย่างนี้นะ ที่ผมลงทุนไปนะครับ ก็จะเป็น RX 580 กับ GTX 1070 Ti นะครับ เป็นค่ายแดงกับค่ายเขียวรวมกันนะ มี 2 ใบนะครับ อันนี้ผมใช้การ์ด8จิก ต้นทุนน่ะ ตอนนี้น่าจะราคาประมาณ 15,000นะครับ อันนี้สำหรับมือ2นะครับ ไม่ใช่มือ1นะ มือ2นะ ประมาณนี้นะครับ รายได้ตกตอนนี้เหลือแค่วันละประมาณใบละ50เท่านั้นเอง นะครับ ราคาร่วงหนัก ส่วน ETC นะครับ อันนี้คือ การ์ดที่ผมใช้นะ เป็น RX 570 2 ใบ 580 1 ใบ 480 1 ใบ แล้วก็มี R9 ตัวนี้นะ เป็น4จิกทั้งหมดนะครับ 5 ใบ ไอใบเนี้ยผมไม่แนะนำนะ อันนี้คือผมมีติดไว้นะครับ แต่ที่แนะนำเนี่ยก็คือ ETC เนี่ย ใช้ RX 570 อันนี้ค่อนข้างเหมาะนะครับ ก็ 5 ใบตัวเนี้ย รายได้ตกอยู่ที่170 บาทนะครับ ก็คือเจ้าตัว5ดอลลาร์เมื่อกี้นะ เนี่ย 5.21 อะไรเนี่ยนะครับ ผมตีว่า170แล้วกันนะครับ 5.21 หาร คูณสิ คูณ 33 นะครับ 170 บาท ผมตีว่า170นะ ตอนเนี้ยลงทุน ตอนเนี้ยมันในตลาดที่เขาขายกันเนี่ย มือสองนะ อันนี้คือมือสองขายกันใบละหมื่น เพราะฉะนั้นผมมองว่า เจ้าตัว4จิกตอนเนี้ยราคามันโอเวอร์เกินไปนะครับ ในตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมได้มาในราคาใบละประมาณ 7,000 นะ 6,000 7,000 แค่นั้นเองนะครับ บางใบผมได้มาแค่ 5,000 นะครับสำหรับเจ้าการ์ดใบเนี้ย ซึ่งปัจจุบันมันก็พอมันขึ้นสูงขนาดนี้ผมแนะนำว่า ไปเล่นตัวที่เป็น8จิกดีกว่าในอย่างไอ้พวก RX 580 อย่างเงี้ย นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ซึ่งราคามันเพิ่งมาตกนะ ช่วงก่อนๆเนี่ยตกวันละประมาณ 75 บาทนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 50 ก็ไม่รู้จะยังไงนะครับ เพราะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ยิ่งคริปโตยิ่งแบบผันผวนหนักนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละใบเนี่ย ตอนนี้มันคืนทุนประมาณเท่าไหร่นะเผื่อให้เป็นมือใหม่สำหรับในการตัดสินใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็ 15,000ใช่ไหมฮะ หาร 50 ก็คืนทุน 300 วันนะครับ 300 วัน อ่ะ ไอใบข้างล่างลงทุนใบละหมื่นนะครับ หาร 34 ก็พอๆกันนะครับ 294 วัน อ่ะ ก็อยู่ที่พวกท่านตัดสินใจแล้วกันนะครับ เพราะว่า มัน10 เดือนคืนทุนนะครับ สำหรับใครที่เงินร้อนเงินอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แนะนำให้มาลงทุนนะครับ ควรใช้เงินเย็นนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ศึกษาด้วยนะครับ ก็คลิปนี้มาอัปเดตเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมทำให้ สมาชิกบางท่านที่เข้ามาสอบถามนะ เห็นสอบถามผมช่วงนี้น่าลงทุนไหมอะไรเงี้ยผมตอบไม่ได้นะ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นข้อมูลนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม